Road X Road X เชิญมา connect กับ Road X ยางใหม่ ยางดีมีไว้ใช้อุ่นใจ ยางดีมีไว้ใช้อุ่นใจ รถเล็กรถใหญ่ ถูกใจใช้ยาง Road X ยางหนึบทุกสภาพถนน ได้ใจเหลือล้นของคนรักรถ
พรุ่งนี้นะคะเปิดร้านใหม่นะเจ้าลด 50%นะเจ้าล้อแม็กยางรถยนต์หรือว่าจะล้างรถ 49 บาทก็ได้เจ้า ขอบคุณนะเจ้า
หมดความกังวลใจ ยางประหยัดตัดใจไม่ได้เลย โอ้พ่อแม่เอ๋ยใครยังไม่เคยต้องลองใช้ ยางเด่นไม่ต้องเป็นแบรนด์ดัง ยางเด่นไม่ต้องเป็นแบรนด์ดัง คุณภาพปังปัง คุ้มจังต้องยางโรดเอ็กซ์
สวัสดีนะคะสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ที่อยู่ภายในตลาดจตุจักรลำพูนแห่งนี้ค่ะ วันนี้นะคะเจอกับพวกเราค่ะ งาน Grand Opening นะคะสำหรับร้านนะคะ JP Auto Service นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ อยากจะบอกว่าวันนี้ครึกครื้นมากๆเลย
ค่ะ ใช่
สนุกมากๆเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
วันนี้เปิดมาแรกเป็นไงบ้างคะขอสัมภาษณ์หน่อยตื่นเต้นไหมคะ
อ๋อ ก็นิดนึงครับ ก็วันนี้ก็ได้การตอบรับจากลูกค้าค่อนข้างดีเนาะหนาแน่นช่างเนี่ย
นิดหนึ่ง
ช่างเนี่ยก็ไม่ได้ว่างเลยนะครับ ทางหลังร้านเรานะครับ ยังมีพื้นที่อีกมากนะครับเรา
มือบวมไหมคะวันนี้มือบวมไหม
ออกทองเลยครับวันนี้
เอาออกพองนะคะ
ถ้าไม่ดีจริงนี่ขายไม่ได้นะครับรถเอ็กเนี่ย สินค้าย่อมเยาราคาประหยัดนะครับ
ใช
ไม่เพียงแต่ถูกนะครับดียังดีด้วยนะครับเนาะ
่
ยังไงต้องขอบคุณบริษัทเอติมา
ฝากร้านนิดหน่อยฝากร้านนิดหน่อยพี่
ยังไงก็ฝากร้านนะครับ ถ้านึกถึงยางนะครับ นึกถึงJP Auto Tire นะครับผม ถ้าสนใจมาปรึกษาเราได้ เราไม่ได้ขายอย่างเดียว ยางเสียยางมีปัญหายางรั่ว โทรหาเราเราบริการนอกสถานที่ให้นะครับ
ลด คุณภาพไม่ลด หมดความกังวลใจ ยางประหยัดตัดใจไม่ได้เลย โอ้พ่อแม่เอ๋ยใครยังไม่เคยต้องลองใช้ ยางเด่นไม่ต้องเป็นแบรนด์ดัง ยางเด่นไม่ต้องเป็นแบรนด์ดัง คุณภาพปังปัง คุ้มสตางค์ต้องยางโรดเอ็กซ์